วันนี้เรามาทำต้มยำแซ่บๆกันนะคะ วันนี้เราใช้เนื้อไก่ส่วนของข้อไก่ค่ะ ซึ่งข้อไก่เขาเนี่ยเวลาต้มนะคะ มันก็จะมีความมันความหอมออกมาด้วยนะคะ จากกระดูก เราก็ต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใส่เครื่องต้มยำนะคะ ตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดค่ะ พริกหั่นเฉียงหั่นซอยลงไปเลยค่ะ ทีเด็ดก็คือใส่มะกอกหนึ่งลูกนะคะ จากนั้นค่อยๆเติมน้ำเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำกำลังพอดีไม่เยอะและก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ จากนั้นหั่นใบมะกรูดซอยลงไปค่ะ พอใกล้เสร็จนะคะ เราก็จะใช้พริกแห้งย่างนะคะ เพิ่มความหอมลงไปค่ะ ตบท้ายด้วยนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าน้ำเขาจะแบบมีความนัวหอมมันมากเลยนะคะ พร้อมทานค่ะ